ครับสวัสดีครับมื้อนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงงัว จะพาไปทำบุญที่วัด ป่าหนองมันปลาครับ ครับนี่ก็เป็นสระน้ำที่อยู่หน้าวัดครับ สระน้ำขนาดใหญ่เลยครับ ประมาณเป็นสิบไร่พู้นล่ะครับ น้ำที่เพิ่น เอาไปใช้ครับ ก็ได้จากบ่อสระใหญ่นี่ล่ะครับ บรรยากาศ สดชื่น สบายดีครับ เงียบสงบได้ยินแต่เสียงนกเสียงการ้องครับ ครับมาทำบุญนำกันครับ มานำกันครับเด้อ มาทำจิตใจให้สงบจักมื้อครับ อยู่ในเมืองกลาง ฝูงชนวุ่นวายสับสน เราปลีกตัวออกมา อยู่กลางป่า ท่ามกลางความสงบกันครับ บรรยากาศ ร่มรื่นดีครับ ครับตามกันไป ในศาลาวัด กันครับ